สวัสดีครับ ผมกัน gunnie Mysatic นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Q&A ของสำหรับตัวผมเองแล้วกันนะครับ ว่าทำไม Channel มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรเหลือเกินอะไรเงี้ยเนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเสียเหลือเกินนะครับ คำถามที่เราจะมา ตอบกันเป็นคำถามที่ผมตั้งเองแล้วก็ตั้งใจจะมาตอบแฟนคลับด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความมีเหตุมีผลของผมเองนะครับ ก็มี2ข้อด้วยกันนะครับที่ผมเลือกคำถามที่ผมตั้งคำถามมาแล้วก็คิดคำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ 1 เป็นชื่อแฟนคลับนะครับ เกี่ยวกับชื่อแฟนคลับ 2 เป็นชื่อเกี่ยวกับเกม เป็น ไม่ใช่ชื่อเกม เป็นคอนเทนต์เกม EP แรกทำไมยังไม่ได้ทำเลย วันนี้เราจะมาดูสาเหตุและคำตอบของผมกันนะครับ ไปลุยกันเลย โอเคครับ ข้อแรกนะครับ 1 ข้อที่ 1 เลยนะครับ ก็คือ ข้อ 1 นะครับ เป็น ทำไมชื่อแฟนคลับ Fantasy of Dream ถึงมีตัว S อยู่ด้านหลังคำว่า Dream นะครับ คำตอบของผมก็คือ คำตอบนะครับ จะเป็นด้วยความที่ว่า เกมที่ผมอยากจะเล่นลงใน Channel เนี่ย มันมีแค่เกมเดียวไหมล่ะ ผมก็เพิ่งมารู้ตอนนี้ได้แหละ แล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่อะ ถ้าเขาอย่างเช่นแบบ การตอบอายุว่าคุณอายุเท่าไหร่ในอะไรเงี้ยครับ เขาจะตอบแบบ ถ้าอายุมากกว่า1ในอันนี้เป็นบริบทของภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ <laughs> เพิ่งเรียนด้วย เพิ่งเรียนมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบว่า อายุอะไรเงี้ยครับ ถ้ามากกว่า1ปีแล้วต้องใส่ s ด้าน ต้องใส่ s เป็นจาก year เฉยๆ เป็น years อย่างเงี้ยครับ ก็เลย โอเค งั้นมาเทียบกับชื่อแฟนคลับ เราฝันเล่น เราฝันแบบว่า เราอยากเล่นเกมหลายเกมมากๆเลย อะไรเงี้ย เราฝันถึงเกมที่เราอยากจะเล่นหลายเกมมาก อะไรเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เพิ่มคำว่า S อยู่ด้านหลังคำว่า Dream ทีนี้นะครับ ชื่อแฟนคลับก็ต่อไปนี้นะครับ ผมจะเรียกชื่อแฟนคลับว่า จาก Fantasy of Dream เฉยๆนะครับ ไม่มีตัว S ไม่มี S นี้ครับ จะเปลี่ยนคำอ่านว่า Fantasy of Dreams ครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ฝัน อยากเล่นเกมนู้นแค่เกมเดียวเนาะ เพราะว่าเราฝันถึงแบบอยากจะเล่นเกมหลากหลายเกมด้วยนะคะ โอเคครับ มาถึงข้อที่2แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทำไมเกม Strike Force Hero ภาค 2 First Episode หรือ Episode ที่ 1 ยังไม่ได้เริ่มทำเลย Oh gosh คือไม่อยากจะตอบเลยทุกคน คือพยายามหาเวลาแล้วทุกคน แต่ว่ามันหาไม่ได้จริงๆ ผมก็ขอโทษแฟนๆเกม Fantasy of Dreams แล้วก็แฟนเกม Strike Force Heroes ภาค 2 ด้วยนะครับ ที่แบบว่าทำคลิปได้ล่าช้ามากๆ แล้วก็ไม่สามารถจัดสรรเวลามาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มาเล่นมาแคสอะไรให้ Fantasy of Dreams ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เกม แฟนพันธุ์แท้เกม แล้วก็แฟนๆเกมที่เป็นแฟนคลับเกม Strike Force Hero ภาค 2 นะครับ ที่ผมเนี่ยไม่สามารถบริหารเวลามาแคสเกม Strike Force Hero ภาค 2 First Episode หรือ Episode ที่ 1 ได้เลย ผมก็ขอโทษแฟนๆเกม Strike Force Heroes ภาคที่ 2 ทั้ง Fantasy of Dreams แฟนคลับของผม แล้วก็แฟนเกม Strike Force Hero ภาค 2 นะด้วยนะครับ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็คือด้วยความที่เราติดภารกิจหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะต้องเตรียมตัวหลายอย่าง คือเดี๋ยวก็จะมีงาน Dance Cover ของผมที่ลงสมัคร Dance อีก แล้วก็ติดเรียนด้วยครับ แล้วก็หาเวลาเหมาะสมไม่ได้นะครับ สามสาเหตุนี้ผมจะระบายให้ชัดเจนขึ้น ระบาย อุ้ย <laughs> 3 เหตุผลนี้นะครับ ที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าว่าทำไม EP First Episode ของเกม Strike Force Hero ภาคที่ 2 ยังไม่ได้มีคลิปออกมาเลยนะครับ สาเหตุก็มี 3 สาเหตุดังนี้นะครับ
ความจริงมี 4 สาเหตุนะครับทุกคน
สาเหตุที่ 1 ติดเรียนนะครับ ติดเรียนเลย เพราะว่าตอนปวช1เนี่ย แผนกการโรงแรมเนี่ย เรียนหลายอย่างมากเลยครับ <laughs> คือแต่ว่ามันเป็นทักษะชีวิตเลยอ่ะ มันเป็นวิชาเรียนได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ชีวิตการทำงานเลยเนาะ ก็คือเรียนปรับ คือเด็กการโรงแรมต้องเจอแน่นอนทั้งหมดนี้นะครับ เรียนปรับบุคลิกภาพ การฝึกบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ฝึกหลายอย่างมากเลย แล้วก็ผมรู้แค่2สาเหตุอะจริงๆ <laughs> รู้แค่2สาเหตุ รู้แค่2สาเหตุย่อยๆจริงๆนะครับสำหรับสาเหตุที่1เนาะ โอเคมาสาเหตุที่2นะครับ คือ ติดกิจกรรมงาน ติดกิจกรรมนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ผมได้ทำหรือเป็นกิจกรรมทางวิทยาลัยหรือโรงเรียนใหม่ที่ผมได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นกิจกรรมของผมเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบผมได้ลงสมัครเป็นแดนนักเต้นหรือ dance cover นะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับ แล้วก็ ที่เทศกาล รางวัลที่ผมได้ แบบว่า เป็น รางวัล Dance Cover ที่ผมได้เนี่ยเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นงานเทศกาล อะไรวะ <laughs> โทษทีครับ เทศกาลอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นนะครับ ต้องอย่างนี้สิแต่ว่าเขาจัดถึงสิ้นสุดแค่28มิถุนายนนะครับ ที่จังหวัดผมนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ชายทะเล ที่ชายทะเลนี่แหละ เทศกาลอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นนะครับแต่ว่าจัดสิ้นสุดแค่ จัดสิ้นสุดแค่28มิถุนายนนะครับแต่ตอนนี้เขายุติกิจกรรมนี้ไปแล้วเนาะ ก็ทำกิจกรรมนี้สิ้นสุดไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นชัยชนะของผมครั้งแรกในชีวิตของผมเลย แค่เป็น dance cover หน้าใหม่ ประสบการณ์ก็น้อยแล้วยังได้ชัยชนะมาอีกชัยชนะเกือบอันดับที่1เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก ปลื้มปริ่มมากเลยอย่างเงี้ยครับที่เข้ามาได้แล้วก็ชนะได้สวยนะครับส่วนของเรื่องกิจกรรมทางวิทยาลัยเนี่ย ก็จะน่าจะเป็นวันที่15มิถุนายนครับวันไหว้ครู แล้วก็วันที่14ก่อนวันจริง ทำพานไหว้ครู แล้วก็ ไม่มีแล้วก็เนาะเพราะว่าทำพานไหว้ครูด้วย แล้วก็ประชุมเรื่องการเรียนลูกเสือเนตรนารีนะครับอีกแล้วลูกเสือเนตรนารีอีกแล้วเรียนทำไม ผมปวดหัวมากเลยคือลูกเสือเนตรนารีเป็นวิชาที่ผมไม่อยากเรียนมากที่สุดเลยนะ เราเรียนสายอาชีพแล้วมันน่าจะลูกเสือเนตรนารีมันควรจบไปแล้วแหละ แต่ก็ยังจะเจออีก แต่โชคดีนะครับที่มันเจอแค่ปวช1ถ้าเจอปวช2เนี่ยไม่เรียนแล้ว <laughs> จริงๆถ้าปวช2เจอลูกเสือเนตรนารีอีกนี่คือผมไม่เรียนแล้วพอ ก็คือ เพื่อเราก็เพิ่งมาตัวผมเองก็เพิ่งมารู้สึกตอนหลังเนี่ยแหละว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ชอบหรือไม่ได้ชอบลึกซึ้งกับลูกเสือเนตรนารีมากเนาะ สาเหตุที่3นะครับก็คือ การ manage เวลาของผมนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ห่วงขี้เป็นห่วง เดี๋ยวก็ห่วงเรื่องนู้นเดี๋ยวก็ห่วงเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมเป็นคนที่เป็นห่วงมากๆเลย แล้วด้วยความลังเลแล้วก็ความไม่มั่นใจของผมเนี่ยมันก็ทำให้แบบเสียเวลาในการทำคลิปแล้วก็เสียเวลาชีวิตของผมเองไปมากเลย แล้วก็ มันรู้สึกแบบว่า เฮ้ยทำไมเราแบบ manage เวลาไม่ดีอะไรขนาดนี้แล้วก็ชีวิตหลังจากที่ผมเข้าสู่แบบชีวิต16ปี มัน วมหมดเลย มันปนอยู่ในหัวผมหมดเลยมันสลับปนมั่วไปหมดอะไรเงี้ยผมก็เลย ทำให้บางวันเนี่ยผมไม่สามารถ manage เวลามาเล่นได้มาแคสเกม Sci Force Hero ภาค2 EP แรกได้เนาะ สาเหตุที่4นะครับสาเหตุนอกเหนือจากนี้3สาเหตุหลักที่ผมพูดมามันทางนี้ทั้งหมดนะครับสาเหตุที่4เนี่ยก็เช่นนะครับ เปลี่ยนคำนำหน้านะครับก็คือผมอายุ16ผมอายุ16ปีแล้ว แล้วก็เปลี่ยนคำนำหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายเป็นนายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ติดภารกิจตัดชุดสูทด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยอาจจะไม่ว่างมาแคสเกม Sci Force Hero ภาค2เลยอะไรอย่างนี้ครับ และ ครั้งหน้านะครับเพื่อนๆอาจจะได้เห็นผมใส่ชุดสูทชุดและชุดกั๊กทางโรงแรมแน่นอนนะครับ ติดตามรอผมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับคลิปชุดใส่ผมใส่ชุดสูทและชุดกั๊กเตรียมตัวรอดูในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ Coming soon นะจ๊ะ ตอนนี้กว่าจะได้ชุดสูทกับชุดกั๊กมาก็ สิงหาคมนะจ๊ะ รอดูได้เลยจ้า เป็นไงบ้างครับสำหรับการตอบคำถามของผมนะครับแล้วก็ตอบให้แฟนๆทุกคนได้รู้นะครับว่าทำไม สองเหตุผลที่แฟนๆเนี่ยงงกันอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมมีแต่คลิปสายไลฟ์สไตล์ออกมาอย่างเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ผมมาเคลียร์ประเด็นอะไรให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันทั่วหน้าแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับบ๊ายบาย